3 สเต็ปสู่ขั้นตอนการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ การยกระดับชีวิตขึ้นมาให้พ้นจากความแร้นแค้น หรือออกจากจุดที่เรารู้สึกว่าเราติดขัดอยู่นะคะ การ detox คือการเคลียร์ความคิดลบ การปรับจูนทิฏฐินะคะ แล้วก็เคลียร์สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกจากความคิดนะคะ แล้วก็ออกจากจิตใจเรานะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องทำค่ะ สำหรับตอนแรก EP ที่แล้วนะคะ เฟิร์นได้มาบอกถึงข้อแรกเลยคือการแก้ที่ตัวเรานะคะ ขั้นตอนแรกของการ detox คือไม่คิดลบค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นข้อ 2 คือไม่คบคนมองร้ายนั่นเองนะคะ การที่เรานำตัวเราเองนะคะไปอยู่ภายใต้สังคมหรือภายใต้คนแวดล้อมที่มีแต่ความคิดลบนะคะ หรือมีความคิดลบๆมีความคิดที่ไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างช้านะคะ วันนี้นะคะ เทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ง่ายๆ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ ทำได้ยากกรณีที่ถ้าคนรอบตัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับเรานะคะ เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำหรือเขายังมีความคิดลบๆอยู่นะคะ การที่เราเนี่ยจะไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่นเลยบางครั้งก็เป็นไปได้ยากนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือไม่พูดถึงเรื่องนี้เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ยเราก็คือเลิกคบนะคะ ก็คือไม่ต้องเอาตัวเราเนี่ยไปข้องเกี่ยวนะคะ ไม่คบคนมองร้ายนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่จัดการกับสิ่งนี้นะคะ เราจะประสบความสำเร็จได้ช้า ดังนั้นสิ่งที่ตรงข้ามหรือควรทำของข้อนี้เลยก็คือเราเอาตัวเรานะคะไปอยู่ในบรรยากาศของคนที่มองโลกในแง่ดี มองในด้านดีนะคะเราไปอยู่ในกลุ่มของคนที่พากันทำแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ มี positive thinking นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังนะคะ แล้วก็มีการส่งต่อพลังนะคะ โดยที่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวค่ะ แต่จิตของเรานั้นรับรู้แน่นอน เราจะได้รับพลังดีๆจากเพื่อนของเรานะคะ ดังนั้นข้อ 2 ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเลิกคบคนมองร้ายค่ะ Change for Better Life เปลี่ยนสู่ชีวิตที่ดีขึ้น มีเป็นซีรีส์นะคะ ติดตามกับ 3 สเต็ปในการที่จะดึงตัวเองนะคะ ให้หลุดพ้นจากความแร้นแค้น ติดตามเฟิร์นได้ที่ Skill Up กับครูเฟิร์นค่ะ ทั้ง YouTube Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ขอบคุณค่ะ